ทุกครั้งนะครับท่านไม่เคยที่จะปฏิเสธงานวัดช่องแสมสารครั้งใดวัฒนธรรม ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยครับและเป็นมงคลที่จะทำพิธีเปิดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อทัตรุตโมครบรอบปีที่4นี้ขอกราบเรียนเชิญพระท่านสนธยาคุณปลื้มรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เกียรติกล่าวเปิดงานนะครับปราศัยทักทายกับพี่น้องในท่ามกลางบรรยากาศ
นมัสการ พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านผมมาที่นี่ก็จะพูดอยู่ตลอดว่ามีความผูกพันกันมา นานมากสำหรับช่องแสมสาร นะครับ มากกว่า 135 นะครับ ก็ กว่า 20 ปีและจะเป็น ในส่วนใดก็แล้วแต่นี่นะครับ ถ้าท่านยังจำได้นะครับปูเลยังพูดอยู่ตลอดว่า แล้วก็ได้ตอนท่านตรีนิคมแสนเจริญเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ยังพูดอยู่ตลอดหนึ่งที่เราได้มาร่วมกัน ในงานการเปิดงานหลวงพ่อทัตวรุตโมในครั้งนี้นะครับ ในท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมการสนับสนุนทุกๆฝ่าย นะครับ ทั้ง ร่วมนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ในปีใหม่
บัดนี้พระท่านสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีได้รับของชัย เปิดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อทัดปีที่ 41 แล้วนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากถ่ายภาพร่วมแล้วจะได้ขึ้นไปปิดทองเป็นปฐม หนึ่งเสียงก็มีคุณค่าในการที่จะสนับสนุนผู้แทนได้เข้าไปทำหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็กลับมาสถาวรสืบต่อไปนะครับ องค์หลวงพ่อทัดวรุตโม นะครับในชุดแรกจะเป็นการแสดงของน้องๆเยาวชนตัวเล็กๆของลูกๆช่องแสมสารนะครับ ในชุดฟ้อนมาลัยครับ
เขาไม่ได้ปิดทอง
เด็กหญิงวรรณิตาแก้วกำแหงนะครับ ก็เป็นลูกๆหลานๆของเรานะครับเป็นการสืบวัฒนธรรมอันดีงามนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตามเราพี่น้องกันเราก็รักกัน ต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายเป็นชุด12นักษัตรนะครับ ผู้ทำการแสดง10เท้าด้วย
ชุดไหนก็ชุดไหนไปเลยนะ
สิ่งสำคัญคืออยากมาทานอาหาร พี่น้องช่องส